มึงจะทำอะไร
เผารถแม่งเลยพี่
มันจะดี
มันจะดีเหรอ
ดีสิซื้อใหม่เลย
แล้วเราจะเอารถไหนใช้อ่ะ
เดี๋ยวซื้อให้ใหม่ปะโถเอ้ย ซื้อให้ใหม่ไปเลยเผาเลยแม่งเลย
เอาแล้วงั้นเลยอ่ะ
เอาเนี่ย
มันจะดีนะ
เผาเลยเผาเลยซื้อใหม่
ซื้อใหม่
ซื้อใหม่เดี๋ยวซื้อให้ใหม่ซื้อเอารถป้ายแดงอย่างดีเลยเอา PCX เอา X Max เอารู้เลยไหมป้ายแดงเลยไหมเดี๋ยวซื้อให้ใหม่เลย
จริงใช่ไหมเนี่ย
จริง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 
ซื้อให้จริงใช่ไหมเนี่ย
จริง
เริ่มเครียดแล้วเนี่ย
เผาเผาเผาอย่างเดียว
โอ
ถูกหวยถูกหวย
้
เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับที่แสน
ไม่เบา รวย
ที่บรรจุลูกบอลหมายเลขรางวัลที่1งวดวันที่ 30 ธันวาคม
วันนี้ รวยคนเดียว
คนเดียวเลย
คนเดียว
2565 เลขที่ออก
มาครับมาเงื้อมาเงื้อมาแล้วครับ มาเงื้อ
157 196
196 วัน
96
เอาเก็บไว้พี่หนึ่ง
จะดีเหรอ
ดีสิ
นี่รวยรวยรวยเลยนะเนี่ย
ถูกรางวัลแน่นอน
ว้ายดีใจสุดๆ
ขอให้ถูก30 ล้านนะ
โอ้ย ใส่เลยใส่ รวยรวยรวยแน่นอน ลอตเตอรี่อยู่ในรถนั่นรถนั่นรถ
รถกู
อยู่ในรถนั่น
รถกู รถกู
เอาจากไหนนะบ้านนี่
รถกู
ไฟ
เอา
รถกู
ไหม้
จากไหนเอาจากไหนเอาจากไหนเนี่ยเอาจากไหนเนี่ย
รถกู
ลอตเตอรี่กู
รถกู
ลอตเตอรี่กู
รถกู
ดับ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 ไฟดับไฟดับไฟ พี่หนึ่ง เอาพี่หลังจากที่ เสียใจด้วยที่ผมไปเผารถ ตอนนี้ก็ ซื้อรถให้ใหม่แล้ว ก็เป็นรถประจำตำแหน่งพี่ไปเลย นะ หลังจากนี้ไปพี่ก็ใช้อันนี้ไปเลย เอากุญแจรถ
โอ้ สุดยอดเลย
ดีใจไหม
ดีใจมากเลย
ก็ถือว่าที่เผาไปก็แล้วกันไปนะพี่นะ
โอ้สวยด้วย สวยมากเลย
ตั้งใจทำงานนะพี่
ครับผม
ไป สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพามาชมรถพรวนดินคูโบต้านะครับ เป็นเบนซิน4จังหวะคูโบต้าเครื่องยนต์ GS 160นะครับ เป็นรุ่น TX 400S นะครับตัวนี้มีทั้งหมดอยู่4เกียร์ มี1เกียร์เกียร์ว่างเกียร์1เกียร์2เกียร์3และเกียร์ถอยนะครับ ตัวนี้ขายถูกครับราคาเพียง 8,900 บาทเองนะครับสำหรับมืออาชีพเลยคันไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับกลไก แนะนำดังนี้ครับ ตัวนี้คือตัวโยกแฮนด์นะครับ เมื่องัดขึ้นแฮนด์สามารถบิดมาได้180 องศาเดี๋ยวที่ ยกขึ้นแล้วครับ แล้วก็บิดได้นะครับ เห็นไหมครับ มันบิดได้ประมาณ180 องศานะครับ บิดสุดได้เลยนะครับ อันนี้เราทำให้ดูนะครับ สูงต่ำปรับตรงนี้นะครับ สูงต่ำหมายถึงว่าตัวนี้จะสูงจะต่ำปรับเอา กำเลี้ยวขวา บีบเลี้ยวซ้ายคันเร่ง และตัวนี้คือกลไกพรวนทำงานนะครับ เท่านั้นเองครับ เครื่องฟิตติดง่ายครับ คูโบต้ามือสองจากญี่ปุ่น ไม่มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ดึงสตาร์ทได้เลยครับเบาๆครับ เดี๋ยวเราจะพรวนให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะพรวนให้ดูนะครับ เข้าเกียร์ก่อนครับ เบื้องต้น เข้าเกียร์ก่อนครับ แล้วก็กดพรวนล้อทำงานครับ เดินไปเลยครับ ไปตำแหน่งที่พรวนนะครับ 8,900 บาทเองนะครับ อันนี้เกียร์หนึ่งเข้าใจว่าเกียร์หนึ่ง ครับ สามารถต่อ ผานได้นะครับ ใส่ผานดันด้านหน้าได้ เข้าเกียร์สองครับ เข้าเกียร์สองเกียร์สาม นะครับ TX 400 นะครับ ทำงานได้ทั้งวันนะครับ ราคาไม่แพง 8,900 บาทครับพี่ ไม่รวมจัดส่งครับ รับประกันคุณภาพ 120 วัน และดูแลท่านตลอดอายุการใช้งานนะครับ ใครที่มีแปลงผักอยู่จัดได้เลยครับผม
Don't do you
สวัสดีครับ
Been 6 months since we took a beating. Gloves up again, despite all reason. I think we both lost the meaning. Don't stand up. Haven't you had enough? We have to let this lie. We'll find each other in the next lifetime. I beg the stars for a reason, 'cause I've got no gods to believe in. Why take the air that I'm breathing? I think we're missing the meaning. Don't stand up. Haven't you had enough?